โมนิก้า เคที่ และเทสกำลังมีช่วงเวลาที่ดี
Huh?
เทสคือคนที่มีความสุขที่สุด เพราะข้างหน้าเขามีภูเขาเบอร์เกอร์อยู่ โมนิก้าเพิ่งกลืนเบอร์เกอร์ชิ้นน้อยของเธอเข้าไป มันเร็วมาก เคที่ก็ไม่แพ้กัน เธอโชว์ความสามารถในการทำลายล้างอาหารอย่างรวดเร็ว ดูดีใช่ไหม เท็ดก็อยากทำให้มันน่าประทับใจเช่นกัน เขาเริ่มจากการสร้างตึกเบอร์เกอร์ ที่เราทุกคนนั้นฝันอยากจะทำสักครั้ง การสร้างก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ต้องทำให้แน่ใจว่าเบอร์เกอร์มันจะไม่หล่นลงมา
Ooh. Oh.
และมันก็ตั้งอยู่ได้ไม่นาน แต่ต้องขอบคุณที่รสชาติมันยังดีอยู่ โอ้โห เอาจริงเหรอ เมนทอสกับโค้ก เราทุกคนรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่สองสิ่งนี้รวมตัวกัน ด้วยความกลัวและมือที่สั่นของเท็ด เขาเปิดกระป๋องโค้ก ฮึมนั่นไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่เลย แต่ทุกคนก็โล่งใจนะ และเท็ดก็ดื่มน้ำของเขาอย่างสบายใจ โอเคถึงตาเคที่แล้ว และมันจะตื่นเต้นขึ้น เพราะโทษของเธอนั้นใหญ่มาก บูม หวังว่าเธอจะสดชื่นนะ แต่แย่จังไม่มีน้ำเหลือให้เคที่ดื่มเลย แต่ถ้าเธอรีดออกจากเสื้อผ้าของเธออาจจะยังเหลือ ท้ายแต่ไม่ท้ายที่สุดเราเหลือโมนิก้า
Mm-hmm.
นั่นจะต้องเป็นการระเบิดที่ยิ่งใหญ่ บางทีพวกเธออาจจะอยากถอยห่างจากจอนะ นั่นไง มันระเบิดแล้ว ทุกคนเปียกไปหมดเลย เด็กๆอย่าลองทำที่บ้านนะ เพราะผู้ปกครองจะไม่สนุกกับผลลัพธ์ที่ได้แน่นอน เรามีไอศครีม เรามีช้อน
Hmm.
แต่ขนาดของสองสิ่งเนี้ยไม่เข้ากันเลย ใช่ไหม ทุกคนในกลุ่มของเราถูกเสิร์ฟด้วยคู่ตลกตลกนี้ โมนิก้าลองตักไอศครีมของเธอด้วยช้อน แต่มันก็ไม่เข้าสักที เธอโยนช้อนทิ้งและเริ่มกินไอศครีมด้วยนิ้วมือ มันค่อนข้างจะอีนิดนึงนะ
Bleh.
แต่กับไอศครีมมารยาทของเธอก็หายไป ทุกอย่างที่เท็ดได้รับมันลงตัวมาก ช้อนขนาดกลาง ไอศครีมขนาดกลาง แต่เลอะเทอะจริงๆนะเท็ด สำหรับเคที่เธอได้รับไอศครีมไซส์ยักษ์ แต่คงต้องใช้เวลาเป็นปีที่จะกินให้หมดด้วยช้อนอันเล็กกระจิ๋วเดียว สองคนที่เหลือก็นั่งรอไป เวลาผ่านไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย หนึ่งวัน หนึ่งอาทิตย์ หรือหนึ่งปี โอ้ เธอถูกแช่แข็งไปแล้ว อืม อาหารอะไรเนี่ย นี่ก็ไม่ใช่อาหารในฝันของเท็ดเหมือนกัน ทำไมอาจารย์อาหารของเท็ดถึงว่างเปล่าแบบนี้ มันไม่ยุติธรรมเลยใช่ไหม ไม่มีใครมีความสุขกับของที่ได้รับเลย แต่โมนิก้าก็รู้ดีว่าลูกกวาดหนึ่งเม็ดก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย เท็ดเธอไม่หิวใช่ไหม แต่ทุกคนก็หิวเหมือนกันหมดแหละ เขาก็เลยโชว์กินไปเลย
Mm-hmm.
ทุกอย่างมันเริ่มแปลกๆแล้วนะ แล้วร่มมาได้ยังไงกันเนี่ย ฉันไม่คิดว่าฝนจะตกในห้องนี้นะ อืม อาจจะไม่ใช่ฝนธรรมดา แต่มันเป็นฝนลูกกวาด ฉันหวังว่าจะให้ฝนตกมาเป็นลูกกวาดแบบนี้ตลอดไปเลย ถ้ามีฝนลูกกวาดและไอศครีมมันจะเป็นอะไรที่เยี่ยมมาก
Yeah.
เท็ด โมนิก้า เกิดอะไรกับใบหน้าของเธอ โอ้ใช่ ลูกกวาดเข้าไปข้างในไง แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ พอถึงเวลากินของพวกเราแล้ว คิทแคท พวกเธอชอบแท่งขนมหวานกรอบๆนี้ไหม นี่ไง ยิ่งมีช็อกโกแลตมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเพิ่มความอร่อยมากเท่านั้น คิทแคทเหล่านี้ทำให้โมนิก้าคลั่งไปเลย โมนิก้าต้องใจเย็นๆนะ แต่เท็ดน่ะสิ เขากำลังจะเริ่มกินคิทแคทแท่งเดียวของเขาแล้ว หืม เสียงกรุบกรอบแบบนี้ช่างดีจริงๆ เคที่เธอน่ะชอบเล่นใหญ่นะ ถ้านี่คือวิธีการกินของเธอ เธอกำลังทำให้เท็ดกลัวนะ และพวกเราที่ดูอยู่ด้วย โอเค ตอนนี้จะมาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้ว
Wow!
โมนิก้าและคิทแคทของเธอ พวกเธอดูสิ เธอรู้ดีว่าเธอต้องทำยังไงเพื่อเพิ่มความอร่อย ช่างเป็นวัตถุดิบที่น่าสนใจ แต่ถ้าจะทำมัน เธอต้องใช้พลังวิเศษแบบโมนิก้าด้วยนะ นั่นจะต้องเป็นซุปที่หวานมากๆแน่เลย ไข่มันห่างไกลจากความอร่อยเลยนะเนี่ย ไม่เหมือนช็อกโกแลตครั้งที่แล้วเลย บางทีพวกเขาทั้งสามคนอาจจะชอบไข่ก็ได้ หรือเปล่านะ อืม แต่ฉันว่าไม่นะ เคที่เป็นคนที่กล้าที่สุด เธอจะเริ่มกินแล้ว อิ่ว ไข่สดๆ เข้าไปในปากแล้ว มันช่างน่าสะอิดสะเอียน
Mm-mm.
เท็ดจะไม่ทำตามเธอแน่นอน และเขาก็มีไอเดียที่เขาคิดว่ามันดีมาก เดี๋ยวเธอจะได้เห็นกัน เท็ดระวังหน่อยสิ
Oops.
แล้วมันจะออกมาเป็นยังไงกันนะ น้ำไข่ปั่นเหรอ มันก็ออกมาดูดีนะ แต่ยังไงรสชาติมันก็คงแย่อยู่ดี จะคาดหวังอะไรได้ล่ะ
Oh no!
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย พวกเธอรู้ไหม ฉันคิดว่ามันเป็นสถานที่พิเศษสำหรับคนที่เพิ่งผ่านรอบไข่ไปได้ แต่แล้วโมนิก้าล่ะ
Mm-mm.
เธอไม่สามารถปฏิเสธได้หรอกที่รัก เธอเพิ่งล้มลงไปในสระที่มีแต่ไข่ ช่างเป็นการล้มที่น่าทึ่ง ไข่เต็มไปหมดเลย ทั้งหน้าผมและเสื้อผ้าของเธอ มันไม่ใช่เรื่องที่ดีที่จะหัวเราะใส่เพื่อนนะ โอ้ ฉันว่าพวกเธอทั้งสามคนต้องไปอาบน้ำแล้วแหละ โอ้ไม่นะ พริก มันจะไม่มีอะไรง่ายๆแล้วใช่ไหม และสำหรับพวกเขาทั้งสามคน รอบนี้จะเป็นรอบที่เผ็ดร้อนแน่นอน โดยเฉพาะเท็ด
Oh no!
ฉันเข้าใจเธอนะ แต่เธอก็รู้ว่าเธอเข้ามาใน challenge นี้ เธอจ้องเจออะไร เคที่ลองกัดคำเล็กๆที่พริกของเธอ เธอก็รู้สึกถึงความเผ็ดร้อนทันที
Oh!
Bleh.
โมนิก้าหยิบพริกของเธอขึ้นมา และลองกัดดูทั้งสามอันในทีเดียว เธอช่างกล้าจริงๆ รีบๆล้างความเผ็ดด้วยน้ำเปล่าเดี๋ยวนี้ เท็ดรู้ดีว่าอะไรที่รอเขาอยู่ แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว กินเลย เธอหันกลับหลังไม่ได้แล้ว สิ่งเดียวที่จะดับไฟในปากของเขาได้ก็คือน้ำในเหยือกนี้ ยังดีนะที่เขาได้น้ำเหยือกใหญ่มาก เท็ดที่น่าสงสารเขาคงต้องขอเวลาพักสักแป๊บแล้ว หืม แค่นี้หรอ หมากฝรั่งชิ้นเดียว เท็ดแน่นอนว่าเขาได้เยอะกว่า แต่คนที่ได้มากที่สุดก็คือโมนิก้า
Bleh.
เคที่ไม่รอแล้ว เธอเอาหมากฝรั่งชิ้นเดียวของเธอเข้าใส่ปาก
What?
แต่ว่าเธอก็เป่าลูกโป่งไม่ได้ แต่เท็ดจะแสดงให้ทุกคนดูว่าเขาจะเป่าลูกโป่งยังไง เขาค่อนข้างชำนาญเลย แต่เดี๋ยวมาดูกัน ลูกโป่งจะออกมาแล้ว ออกไหม เท็ดไม่เป็นไรนะ ทำความสะอาดไปก่อนละกัน
Oh.
โมนิก้าไม่ลังเลแล้ว เธอจะใส่หมากฝรั่งทั้งหมดที่มีเข้าไปในปากเลย เธอจะแสดงให้เห็นว่าเธอเป่าลูกโป่งได้ดีกว่าเท็ด นี่อาจเป็น world record ได้เลย ใครก็ได้โทรหากินเนสทีโมนิก้าติดอยู่กับลูกโป่งของเธอ และเริ่มลอยขึ้นไปเรื่อยๆ ลอยไปอีก เที่ยวให้สนุกนะ และจับไว้ให้แน่นๆล่ะ เยลลี่หมีตัวน้อยๆ
Huh.
เจ้าเยลลี่หมี อืม ตอนนี้มีถ้วยที่เต็มไปด้วยเจ้าเยลลี่หมี ยิ่งมองใกล้ๆยิ่งน่ากิน เคที่อยากโชว์กินเจ้าเยลลี่หมีให้ทุกคนดู ถึงเธอจะไม่มีเยลลี่หมีเยอะ แต่เธอก็ทำให้มันน่าจดจำ เท็ดก็ชอบเล่นกับอาหารของเขาเหมือนกัน แต่ถ้าแม่ของเขาเห็นคงโดนดุแน่ แต่มันก็น่าสนุกนะ
Hmm.
สาวๆ อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ มันไม่สนุกหรอ โมนิก้ากำลังมีความสุขสุดๆ พวกเธออยากมาลองแทนที่พวกเธอไหม เธอเริ่มกินอย่างมุมมามด้วยสองมือ แต่ด้วยความตะกะก็ทำให้เธอหมดสนุก เธอเคยเจอกับสถานการณ์เหนียวๆแบบนี้ไหม ใครมีไอเดียที่จะทำให้มือของเธอหลุดออกจากก้อนเหนียวๆบ้าง
สงสัยจังเลยว่าเราต้องทำอาหารอะไรนะ หนูอยากกินเฟรนช์ฟราย มันฝรั่งงั้นเหรอ ได้เลยง่ายมาก มันฝรั่ง หมูมากย่าทำได้ มันฝรั่งงั้นเหรอ ง่ายมากเลย โอ้ โอ้ ออกสิ ออกเจ้ามันฝรั่งโง่ โอ้ย โอ้ยเจ็บจังเลย ถ้าเธอทำอีกนะ เดี๋ยวได้เห็นดีกัน ไม่ใช่ฉันนะ ย่าของเธอต่างหากล่ะ ใช่ใช่แล้ว อะไรล่ะ หลานล่ะ ตอนนี้ย่าจะทำทุกอย่างอย่างรวดเร็ว แบบนี้ น้ำมันเล็กน้อย ใส่ลงไปเลย และอย่าลืมกับเครื่องปรุงนะ เราต้องเพิ่มเครื่องปรุง ไม่พอแล้ว เออ งั้นก็ย่าจะเอามันฝรั่งไปอบแล้วกัน อ๋อมืออาชีพที่แท้จริงเท่านั้นจะรู้วิธีการทำมันฝรั่ง ดูสิ เยี่ยมมากเลย ชิ้นพอดีคำสวยงาม มันเนียบมาก แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนิดหน่อย หอมน่ากิน ตอนนี้ก็เอาไปทอดแล้วล่ะ เย้ เกือบเสร็จแล้ว มันหอมมากเลย เครื่องปิ้งขนมปังเร็วและมีประสิทธิภาพสูง เร็วเข้าใส่ไปเยอะ ตอนนี้เราก็แค่ต้องรอแล้วล่ะ และก็ เข้าเป้าเป็นเลยเย้ มันฝรั่งของฉันพร้อมแล้ว และย่าอยู่นี่ ย่ากลับมาแล้ว ตอนนี้ก็ใส่มันฝรั่งลงในจาน แล้วก็ดีมากเลยล่ะ โรยด้วยสมุนไพร อืมมันกลิ่นน่ากินมาก โอ้ดูคุณย่าสิ ดูสิว่าฉันมีมันฝรั่งจริงๆอยู่นี่ แล้วก็ปิดท้ายด้วยซอส เจสเลือกเลย ว้าวมันฝรั่งเต็มไปหมดเลย เริ่มจากอันนี้ละกัน อืมรูปร่างแปลกๆนะมาวัดกันดิ อ๋อน่าจะได้แหละกินได้ละมั้ง ว้าวอร่อยจังเลย ตอนนี้ก็ อันนี้แหละ อืม อร่อยมาก ฉันคิดว่าฉันจะกินมันอีกอันนะ อืมเยี่ยมเลย ตอนนี้ก็อันนี้โอ้สวยจังเลย อืมเป็นสีทองสวยงาม มาจิ้มกับซอสกันเถอะ โอ้นี่สีของอร่อย โอ้ นี่มันดีมากเลย อร่อยสุดๆเลยยกนิ้วให้ ฉันเลือกมันฝรั่งจานนี้ โอ้ดีมากเลย มันฝรั่งของฉันชนะแต่ก็นะฉันรู้อยู่แล้วอิจฉาไปเงียบๆนะพวกขี้แพ้ และตอนนี้ฉันอยากกินไข่ดาว
Okay.
ได้เลย
Ah.
โอ้ง่ายมาก เอาไหมนะเอาไหมมันแตกแล้ว งั้นก็รีบเอาเปลือกออกให้หมดเลยกัน
Out.
อ๋อร้อน
Ew.
งั้นก็ช่างเถอะ มาปรุงกันดีกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ตอนนี้ก็เพิ่มเกลือนิดหน่อยโอ้ไม่นะ โชคไม่ดีเลยอะแบบนี้ โอ้ไม่ นี่มันฝันร้ายชัดๆมันไหม้แล้วโอ้ไม่นะหลบแล้วหลบแล้ว ปิดไว้แบบนี้ค่อยยังชั่ว เคทเธอต้องทำแบบใจเย็นๆนะตีไข่แล้วก็ใส่นม โอ้ใช่เลยเยี่ยมมาก โอ้แล้วก็หมุนโอ้เกิดอะไรขึ้นกับมือของย่าเนี่ย โอ้โอ้เดี๋ยวหนูช่วยเองอ่า อืม ย่าหายแล้วล่ะ ตอนนี้เราถึงไหนแล้วนะ มาใส่เกลือกันดีกว่า แล้วก็เทลงไปในกระทะ แบบนี้เลย ถือหน่อยนะหลาน ดูซิว่าเชฟชื่อดังของเรากำลังทำอะไรอยู่ ก่อนอื่นเราต้องเติมน้ำ เธอต้องใช้ถุงพลาสติกด้วย ตอกไข่ลงไป แบบนี้ แล้วเราก็เอามันไปหย่อนลงไปในน้ำ แล้วก็รอ โอ้สวยงามมาก โอ้ได้เวลาแล้วล่ะ ถึงเวลาเอาไข่ออกมาแล้ว ตักใส่จาน แล้วก็โรยด้วยเกลือ โอ้สวยงาม
Ooh la la.
วิเศษมาก เออส่วนย่าจะโรยด้วยผักชี แล้วก็เพิ่มมะเขือเทศด้วย ว้าว ดูน่ากินสุดๆเลย แล้วของเธอล่ะเป็นไงบ้างหลาน หนูเหรอ โอ้ลืมไปสนิทเลยอะ โอ้ไม่นะ นี่มันสยองสุดๆ ฝันร้ายชัดๆ นี่มันคืออะไรกันเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เราพร้อมแล้วเออมาดูกันว่าเรามีอะไรบ้าง โอ้นี่คืออะไรเนี่ย ไม่น่ากินนะ โอ้ไม่เอาละฉันไม่ลอง แล้วอันนี้ล่ะ โอ้ โอ้ มันดูน่ากินจังเลย แต่ โอ้ย นี่มันไข่ไม่สุกฉันไม่ชอบ โอ้ไม่อะฉันไม่กิน แล้วเรามีอะไรที่นี่ อืม ดูน่ากินมาก แล้วก็กลิ่นหอมด้วย แล้วก็อร่อยจริงๆ จานนี้ ฉันเลือกจานนี้ ของย่าเหรอย่าจริงๆเหรอ เย้ย่าชนะ โอ้โอ้กระดูกหลังย่า โอ้ ฉันอยากได้มิลเชค มิลเชคงั้นเหรอ
Okay.
อะไรจะง่ายไปกว่ามิลเชค แก้วน่าเกลียดนั่นไม่เอาอะ นี่สิขนาดของเรา โอ้หมีฮาริโบ จะขาดมันไปได้ยังไง ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่ขนมโปรดเราด้วย แล้วก็โคลา อืม ฉันอยากลองด้วยตัวเองเลยนะเนี่ย
Wow.
ตอนนี้ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ใช่สนุกมากเลย เทนม แล้วก็ช็อกโกแลตแท่ง อืม น่ากินจังเลย ดีมาก แล้วเราก็คนให้มันเข้ากัน แล้วก็มาชิมเลย โอ้ อร่อยมากเลย มาใส่มันในแก้วดีกว่า
Hooray!
อ๋อ แล้วก็เพิ่มมัชเมลโล่ลงไปด้วย ฉันรู้ว่าเจสต้องชอบแน่ๆ แล้วก็ตกแต่งด้วยหลอดสวยๆ ดูสิ มันเจ๋งมาก อืม แต่ก็ไม่ใช่สำหรับฉัน ใส่ไซรัปลงไป ตอนนี้ก็ไอศครีม ใส่ลงไปเลยในเครื่องปั่น
Wow.
แล้วก็นูเทลล่าแสนอร่อย นม ปิดไว้ แล้วก็ปั่นเลย พร้อมแล้ว จากนั้นเราก็เทลงไปในแก้ว ตกแต่งด้วยโฟมรสวานิลลา แต่จะขาดโอริโอได้ยังไงล่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตชิพด้วย แล้วก็ช็อกโกแลตบอล สมบูรณ์แบบ
Ooh la la.
โอ้ เป็นฉันก็อยากลองนั่นเนี่ย
Wow.
เราพร้อมแล้ว ว้าว เดี๋ยวน่าอร่อยทั้งนั้นเลย อ๋อ มีอะไรแปลกๆด้วย มันคืออะไรอ่ะอู้แย่สุดๆเลย โอ้ น่ารักจังเลย แล้วก็มาร์ชเมลโล่อร่อยจังเลย อืม โอ้ อร่อยจัง ว้าว มันสวยจังเลย แต่รสชาติก็ยอดเยี่ยมเหมือนหน้าตา โอ้ มันคือโอรีโอ อร่อยจัง ฉันให้มิลเชคแก้วนี้เป็นผู้ชนะ ใช่ ใช่ ฉันรู้อยู่แล้ว ออม แล้วไง ย่าพยายามเต็มที่